แนะนำตัวน้องชาย
สวัสดีครับยอดดวงใจสจมนตรีครับ
วันนี้เจอบัวเขียวเลย
ครับ
ไม่เคยชก
ไม่ครับ
วันนี้137 แม่มาเยอะเลยวันนี้เกินเท่าไหร่เนี่ย
ครับผม ได้2 ปอนด์ครับ
2 ปอนด์กว่าคิดเมื่อคืนกินนะดิเดี๋ยวมาลดหน้าตาชั่งเอา
ครับผม
เราซ้อมอยู่ที่
ศรีเกตครับ
ค่าย
สจารุวรรณครับ
โอ้ยครูปังครูซ้อมเพียบเลยดิกี่วันรอบนี้เอา
ครับผม ก็ซ้อม3 อาทิตย์ได้ครับ
วันนี้เจอบัวเขียวเห็นเขาไหมเขาเป็นยังไงสไตล์ยังไง
ก็เขาเดินครับ
เขาเดินเขาน่าจะสูงกว่าเราหน่อยนะ
ครับผม
เรานี่ประเภท
เตะซ้าย
แต่ซ้ายนะ วันนี้คือเอาซ้ายไปสู้กับบัวเขียวเอาเราสูงเท่าไหร่
ครับผม 170ครับ
น้ำหนักของเราไปปล่อย
67เนี่ยผม
ผลงานเป็นไง3ไฟบอกทางบ้านหน่อยให้ชื่นใจได้เป็นไงบ้าง
ก็ชนะเสือดามชนะ
นะ ไอ้
เดอะไกด์แล้วก็มาชนะเพชรสิริชัยครับ
ร้อยเท่าไหร่ล่าสุดร้อยเท่าไหร่
135ครับ
วันนี้ปล่อยขึ้นมา137เลยเหรอมันใหญ่ไปทีนี้
ก็
ครั้งแรกไหม137เนี่ย
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่นะไม่มีปัญหาร่างกายซ้อมมาดี
ครับผม
อาจารย์เชมเครียดอยู่แล้วนะ
ครับ
เอาลูกหลานจากจังหวัด
อุดรครับ
ฝากคนอุดรเชียร์หน่อยวันนี้ช่อง 3
ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณครับผมโอเคไปออกมาแนะนำตัวนั้นก็ไง
สวัสดีครับผมบัวเขียวปอเวนครับ
ตอนนี้เป็นปีอะไรเป็นรั้วของชาติ
ครับเป็นบัวของชาติ
กี่ปีเนี่ย
เป็น6 เดือนครับ
6 เดือนหลังจากนั้นก็เดี๋ยวไปเรียนในตรงใน10ได้ใช่ไหมสอบได้วันนี้เราซ้อมอยู่ที่ไหน
ครับ ค่ายมวยปอเวนครับ
ที่เดิมกี่วันรอบนี้
ครับ ก็ ประมาณ กลับมาตั้งแต่วันที่10ครับ
ผมก็หลายวันอยู่นะเรานี่ก็คือประเภทมวยเดิน
ครับ เดิน
แทงเดินเตะ
ครับ
วันนี้เจอยอดดวงใจนี่เขาเตี้ยกว่าเรานะ
ครับ
สูงนี่เราได้แน่นอนเอาเราสูงเท่าไหร่
ครับ 177 ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
68 69 ครับ 22ครับ
ล่าสุดเราชกไว้เดือนไหน
เดือนตุลาครับ
ที่รัฐเนินที่ไหน
ที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นไปชก RWS ใช่ไหมหรือว่า
ใช่ครับ RWS ครับ
วันนั้นเป็นไงผลงาน
ก็ชนะมาเทียครับ
นั่นคือล่าสุดของเราใช่ไหมและก่อนหน้านั้น2ไฟเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ก็ ชนะดาวีแพ้ลำน้ำมูลเลยครับ
ก็ชนะ2แพ้1นะวันนี้137ที่เคยชกยัง
ครับ ก็เคยครับ
ก็คือนั้นไม่มีปัญหาเนี่ย
ก็ไม่มีครับ
ก็ไม่ต้องคุมเยอะสบายๆนะ
ครับ
เราเป็นคนจังหวัด
เพชรโสธรครับ
ยอดดวงใจเขามีอะไรบ้างวันนี้คิดว่าที่เราเคยเห็นคลิปก็
มีแข้งมีอาวุธจุกจิกแล้วก็แข้งซ้ายครับ
เราก็จะใช้อะไรไปสู้เขาวันนี้
ก็เดินแลกแข้งกับน้องครับ
เดินบี้เดินแทงไปเรื่อยคิดว่าวันนี้น่าจะเอาเขาอยู่ไหม
ครับ ครับ เอาอยู่ครับ
เอาอยู่นะฝากแฟนคลับเชียร์กันหน่อยวันนี้
ฝากเชียร์บัวเขียวด้วยครับบัวเขียวทำให้เต็มที่ครับจะไม่ผิดหวัง
วันนี้ ที่มุมนี้ก็เก่งมาใส่ทองก็ยังมีอาชีพเหมือนเดิมมั้งพวกมีนุงมีเน่วันนี้
มีทุกไฟครับครับ
น่านะโอเคขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ